อ้าว มาแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่รับชม รายการ ที่สอนโดยอธิบายเอกวาร ผ่าน YouTube นะฮะ รายการนี้ก็เป็นรายการ ที่อัดโดยไม่มีการตัดต่อ ก็วันนี้มาพูดถึง เกี่ยวกับ ผลงานอะไรต่างๆของอธิบายเอกวาร แล้วก็พูดถึงเรื่อง ทำไมไม่เรียกอาจารย์เอกวาร ทำไมไม่เรียกอเอกวาร ก็ตรงนั้น ก็เดี๋ยวเราอธิบายไว้เลย ก็ทั้ง ใน YouTube Facebook หรือในสื่อ ทาง ทางบันเทิงหรือว่าทาง สื่อสารมวลชนต่างๆ ที่อาจจะเพ่งเล็งผมมองผมว่า เอ๊ะ ทำไม อธิบายเอกวาร เป็นตัวตนแบบไหน เป็นคนเก็บ เก็บตัว อยู่กับสิ่งประดิษฐ์อะไรมากมายวุ่นวาย อะไรต่างๆเยอะแยะ แล้วบุคลิกก็ ดูแค่ใส่หน้ากากก็รู้นะฮะ ว่าใส่หน้ากากใครมาซุปเปอร์ฮีโร่ นักสร้าง สิ่งประดิษฐ์จดสิทธิบัตร การประดิษฐ์ด้วยนะฮะ ซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้ผมก็ก็สร้างขึ้นมาเอง หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมอธิบายเอกวาร ทำอริยบทเหมือน อาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนศิลปะ ตรงนี้ผมบอกไว้ไว้เลยนะครับ ผม ผม ผมไม่เหมือนจริงๆ ผมมี มือไม้เนี่ยอาจจะอาจจะอธิบาย ทำให้มันเหมือนเป็น เป็นเอ่อ เอ่อ ทำความ accent ที่ออกไปหรือว่าเป็น สิ่งที่บ่งชี้ว่า เอ้ย เราอธิบายอะไรเป็นยังไง ก็ก็อาจจะจะอาจจะเหมือนอาจารย์ท่านนั้น ผมบอกว่า คือในในในเนื้อหาอาจารย์ท่านนั้นก็ก็ ก็สอนศิลปะ บางวิชาเขาอาจจะไม่ได้ใช้ ครับแต่ของผมใช้ฮะ ฟิสิกส์ ฟิสิกส์ผมใช้ตลอด ผมขาดฟิสิกส์ไม่ได้ฮะ เป็นอะไรที่มันอยู่กับผมมาโดยตลอด ฟิสิกส์ผมพลาดผมทำสิ่งประดิษฐ์เจ๊งมา ล่มสลายมาผมหมดเงินไปสองแสนสามแสน ผมไปออกทีวีได้แค่ตัว สองหมื่นสามหมื่นไม่คุ้มฮะ กับการที่จะเอาสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าสเก็ตบอร์ดติดเครื่อง ไปโชว์เพื่อจะออกรายการเท่ๆ แต่ผมลงทุนเยอะกว่านั้นฮะ กับค่าตัวนักแสดง แต่ในมุมมองอื่นผมไม่รู้นะฮะ คือฟิสิกส์ผมต้องถึงจริงๆ ถ้าผมฟิสิกส์ไม่ถึงเนี่ยผมไปเล่นสเก็ตบอร์ดติดเครื่องยนต์ผมคำนวณแรงคำนวณโมเมนตัมคำนวณจุด ซี จี คำนวณการทรงตัวผิดปุ๊บเนี่ยคือมันพังทั้งหมดแล้วผมก็เจ็บตัวไปด้วยผมกลิ้งตลิงกาโอ้โหหัว ทะลุไปกับถนนนะฮะ นั่นคือเจ็บตัวฮะ เพราะว่าฟิสิกส์ผมไม่แน่นแล้วก็ผมมาสร้าง เอ่ออันนี้ตัวถังสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะฮะ เป็นสิทธิบัตรที่จดไว้แล้วเดี๋ยวไปตามดูใน YouTube เอ่อในใน ใน YouTube ของอธิบายเอกวาลได้ ก็ตัวนี้ตัวถัง การรับแรงอะไรต่างๆตัวนี้เป็นจุดหมุนนะฮะเอียงเลี้ยวอันนี้เป็นระบบเลี้ยวแบบ แบบใหม่เลยนะฮะไม่ไม่เหมือนระบบเลี้ยวแบบในสเก็ตบอร์ดธรรมดาอันนี้เลี้ยวแบบรถยนต์ นะฮะ ก็คือมีมุม toe in toe out มี camber เลี้ยวแบบนี้นะฮะเลี้ยวแบบนี้นะ ไม่ได้เลี้ยวแบบซาเล้งนะฮะ อันนี้คือขั้นสูงมากๆวันๆผมทำสิ่งประดิษฐ์เนี่ย มุมมองผมเป็นฟิสิกส์แบบไหนหลายคนก็ถามบอกเอ๊ะทำไม ทำไมไม่ไม่ค่อยมีผลงานไม่ค่อยมีอะไร คือสิทธิบัตรเนี่ยมันจดกันนานจดกันทีนึง สามปีห้าปี กว่าสิทธิบัตรจะคลอดกว่าจะคุ้มครองสิทธิบัตร กว่าจะอะไรต่างๆแล้วก็ แล้วก็กว่าจะ ทำให้มันมี อานุภาพหรือว่ามีมีตัวบทกฎหมายที่จะคุ้มครองเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์เราก่อนที่จะออกสื่อมวลชน ตรงนั้นผมก็ ผมก็ยอมรับว่าช้านิดนึง แต่บางครั้งเองผมก็ก็ขลุกขลุกอยู่กับเรื่องทั้งสิทธิบัตรเรื่องทั้งความรู้ใหม่ๆบางทีผมก็มาอธิบายให้ แฟนคลับหรือว่า ท่านประชาชนผู้อยากรับรู้เกี่ยวกับ วิวัฒกรรม สิ่งประดิษฐ์จดสิทธิบัตรนะฮะ ครับ คือสิ่งประดิษฐ์ผมมันมันมันจดสิทธิบัตร ค่อนข้างเยอะหลายคนบอกทำไมไม่ไปทำ ไปทำรถยนต์ทำมอเตอร์ไซค์ขายอ่ะ ผมบอกว่าในส่วนนั้นคือเขาจดสิทธิบัตรไว้เยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็น <laughs> ระบบหัวฉีด อะไรของค่ายปีกนก ของค่าย ช้อนเสียงซ่อมเสียง หรือค่ายอะไรต่างๆคือถ้าเราประดิษฐ์ไปแล้วเนี่ยไปชนสิทธิบัตรท่านอื่นไปชนสิทธิบัตรบริษัทอื่นค่ายอื่น ก็ประดิษฐ์ไปก็ไม่ไม่ได้ไร้เหตุไม่ ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรคุณได้ฮะ เพราะว่าคุณก็ต้องไปยืนในสิทธิบัตรของเขาผลสุดท้ายสิทธิบัตรคุณก็ไม่ผ่าน ถ้าคุณไปยืมอุปกรณ์ของ ของ ของบริษัทอื่นมาใช้จนมากเกินไปแล้วก็ไปชนสิทธิบัตร ที่เขาไม่ยินยอมที่ให้คุณใช้ licensing หรือว่าอะไรต่างๆตรงนั้นก็เลย ก็เลย ทำได้ยาก ในความความคิดผมนะฮะมุมมองผมก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศบริโภค ก็คือ iPhone มาใหม่ บิ๊กไบค์มาใหม่จากต่างประเทศ ก็เขาก็เอาเทคโนโลยีมาให้เราใช้ พอประเทศไทยมีนักคิดนักสร้างวิวัฒกรรมขึ้นมา เหมือนอย่างผมเนี่ย ก็เป็นเรื่องแปลกมันก็มันก็ตลกเหมือนกันว่า ทำไมผมจะต้องเป็นเป็นอะไรที่มัน ลึกลับซับซ้อนอะไรมากมาย มีหลายคนก็หมั่นไส้เกิดอืมสเก็ตบอร์ดติดเครื่องยนต์เหรอเฮ้ยผมทำได้เด็กปหนึ่งยังทำได้เลย เอาแล้วทำได้คุณทรงตัวยังไงอ่ะ อืมตรงนั้นก็เยอะเหมือนกันก็ feedback ก็มีเหมือนกันในในรูปแบบต่างๆ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามัน มันเป็นโลกเสรีฮะ YouTube Facebook อินเทอร์เน็ต cyberspace เป็นโลกเสรีคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำไป ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปห่วงห้ามอะไรต่างๆผมไม่มีเวลาไปตามคุณหรอกฮะว่าคุณจะด่าผมว่ายังไงแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ถ้าคุณด่าแล้วคุณเสียเวลากับผมใน สามวินาทีสิบวินาทีก็เชิญฮะตั้งพิมพ์เข้าไป เสียค่าชั่วโมงเน็ตเอาเองนะฮะ ครับ ก็ ทำไมจะต้องมาสอนคณิตศาสตร์แบบไม่ท่องจำ สอนวิทยาศาสตร์แบบ แบบให้เห็นจริงๆ คือบางทีผมมองว่า มุมมองผมเนี่ยผมเห็นเลขหนึ่ง ผมไม่ได้เห็นเลขหนึ่งนะฮะ ผมบอกว่าหนึ่งมิลหรือหนึ่งเซนก็ได้ ผมบอกว่าหนึ่งบาท หรือหนึ่งสตังค์ก็ได้ คือในเลขหนึ่งเนี่ยมันจะมีส่วนย่อยของมัน เราจะอธิบายตรงนั้นเข้าไปลึกอีกทีหนึ่งแต่ผมจะอธิบายตอนตอนท้ายๆ ที่ที่ที่จะพูด แล้ววิธีการตอบคำถามของท่านผู้ชมที่จะเข้ามาคลิกมาอะไรต่างๆ ก็เชิญเต็มที่ฮะ สามารถทำได้ คือเรามองการเรียนคณิตศาสตร์ให้เป็น ให้เป็นคณิตสดฮะเหมือนที่ผมบอกคณิตสดทศกัณฐ์พันสัมผัส ก็คือผมจะทำให้สัมผัสได้ทุกอย่าง ผมจะอธิบายพาไป ลองทดลองจริงทดลองสุดขั้วของคณิตศาสตร์ ขึ้นอยู่กับคุณที่จะเข้ามาครับ คือเราเข้าใจ ว่าประเทศนี้ รถยนต์ก็ไม่มียี่ห้อของตัวเอง รถยนต์ก็เป็นค่ายญี่ปุ่นค่ายยุโรปนะฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ไม่มียี่ห้อเป็นของตัวเอง แต่อาจจะมียี่ห้อที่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 ไม่ค่อยติดตลาด แต่ก็ยังเทคโนโลยียังล้าหลังติดสิทธิบัตรชาวบ้านเขาอยู่ ก็มีเหมือนกัน air condition อะไรต่างๆก็เทคโนโลยีญี่ปุ่นเกือบทั้งหมด ก็ถามว่าไทยเป็นผู้ผลิตไหมเป็นผู้ผลิตฮะ แต่ แต่ก็ แต่ก็ เราผลิตจริงแต่ แต่เราเสียค่าสิทธิบัตร เสียค่าโน้ตฮาว ให้กับเขาก็ตรงนั้นก็คิดเอาเองแล้วกันว่า เออประเทศไทยนี่คือยังไง แล้วตัวผมนี่เด่นขึ้นมายังไงว่าเออ ทำไมต้องผลิตสเก็ตบอร์ดเพราะฉะนั้นก็ไอ้สเก็ตบอร์ดเนี่ย ค่อนข้างเล็กฮะตัวถังก็เบานิดนึง แล้วก็เด็กฝรั่งชอบเล่น ก็ ใส่แพ็กเกจส่ง ดี เอช แอล อะไรได้ฮะ แพ็กเกจใส่เข้าไปแล้วก็ ไปส่งพัสดุ ทางอากาศส่งไปที่อเมริกาส่งไปที่ยุโรปได้ แต่ตรงนั้นมันไปถึงตรงนั้นแล้วมัน มันเขาเขาเรียกว่าไต่สวน ว่าเรามีโน้ตฮาวจากจากเมืองไทยไหมอะไรประมาณนี้ บางบางทีผมขายใน eBay หรือว่า Amazon หรือว่าเว็บไซต์ Alibaba เนี่ย ก็มีผลเหมือนกันว่าเราเอ้ยจะต้องจะต้อง อธิบายให้กับ ผู้จัดส่งเข้าใจนะให้กับตม.เข้าใจว่าเราว่าเราผลิตอะไรว่าเราทำอะไรไปขาย ครับก็บางทีก็ติดเลยว่าเอ้ย นี่คือเป็นแบบนี้นะมี patent ที่เมืองไทย แล้วก็อะไรต่างๆ ก็หลายคนบอกเอ๊ะทำไมไม่ทำให้มัน มีขายค่อนข้างเยอะ คือในเมืองไทยเนี่ยตัวนี้มัน มันราคาค่อนข้างสูง แล้วผมก็ขายอยู่ประมาณ ในราคาประเทศไทยนะฮะ สองหมื่นเก้าถึงสามหมื่นสอง นะฮะ ในตัวนี้ แล้วผมก็สั่งผลิตอย่างเดียว คือผมผลิตมี drawing มีอะไรเบ็ดเสร็จเลย สามารถประกอบได้ทันที สั่งโรงกลึง สั่ง ซี เอ็น ซี milling อะไรต่างๆ ผลิตได้เลย ก็ตรงนี้อธิบายเอกวาลเรียนไว้นิดนึงนะฮะ อย่ามาเรียกผมอาจารย์เอกวาล เรียกผมอธิบาย ผมอยากให้คนมีมีส่วนร่วม มานั่งอธิบายซึ่งกันและกันว่า เออ เฮ้ย ความคิดเห็นคุณดีมากนะ ความคิดเห็นคุณดีมากนะ อธิบายเอกวาลมีข้อบกพร่องปั๊บ คุณอธิบายสวนเข้ามา แล้วใน YouTube เราจะคอมเมนต์กันสดๆ ถ้าอธิบายคุณดีไม่ไม่ใช่มาถึงมาด่ามาอะไรที่มันที่มันไม่เกิดความรู้ใหม่ๆ ไม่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 สร้างสรรค์มาก ผมก็ผมก็อาจจะไม่ไม่เปิดโอกาสให้คุณได้คอมเมนต์ ถึงคุณไม่เป็นแฟนคลับก็ตาม ก็เข้ามาคุยกันได้ ตรงนี้เข้าใจนะฮะ อธิบายเอกวาลคืออะไร อย่าเรียกผมว่าอาจารย์เอกวาล เรียกอธิบายเอกวาลนะครับ และผมไม่ได้เป็น เป็นนักบวช บวชมานานห้าปีสิบปี แล้วผลสุดท้ายสึกออกมาเขาเรียกอาจารย์ ปลุกเสกเลขดัน บอกว่าเลขเนี้ยถูกหวย ผมไม่ได้บอกนะฮะ ผมอยู่ในความเสี่ยงของชีวิตผม ก็คือตัวที่ผมผลิตขึ้นมาใหม่ ผมทดสอบทดลองทุกอย่าง แม้กระทั่งตัวผมก็คือวิทยาศาสตร์ คือฟิสิกส์ชนิดหนึ่งที่ผมจะต้องไปทดลองมันว่าเฮ้ยผมเป็นฟิสิกส์นะ ในร่างกายผมเป็นฟิสิกส์ทั้งหมดเลย แม้กระทั่งมันสมองผม ผมก็ต้องยินยอมกับมันว่า ในครั้งนี้เราจะไป ทดสอบอ่าสมมติมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่เป็นรถระเบิดออฟโรด แล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์เป็นปีกใบพัดห้าปีก อยู่ข้างหลังก็อยู่ข้างหน้า แล้วมีเครื่องโรตารี่ ผมก็วิ่งวิ่งไป ผมก็มีล้อล้อระเบิดวิ่งไปก่อน แล้วผมก็ติดเครื่องใบพัดเฮลิคอปเตอร์ส่วนบุคคล ผมก็บินขึ้นไป ถ้าเมื่อใดก็ตามฟิสิกส์ หรือวิทยาศาสตร์ในตัวผมผิด ตรงนั้นผมเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บได้ นั่นคือเรื่องจริง ไม่ใช่เลขมนต์คาถา ไม่ใช่เล่นกล แต่ถ้าฟิสิกส์ผมเพี้ยน ผมโม้ ผมเกิดการที่คำนวณพลาดขึ้นมา เจ็บจริงฮะ แล้วก็ตายจริงด้วย นะฮะ ผมไม่ใช่ศิลปะ ไม่ใช่ artist ไม่ได้เป็นติ๊ด เขาบอกว่าคุณไอ้คุณ อธิบายเอกวาลเป็นติดหรือเปล่า ผมบอกไม่ใช่ติดฮะ ผมไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนศิลปะ แต่ก็มีเชื้อศิลปะที่จะพอทำได้ แต่ผมเป็น hyper technology ก็คือความรู้สึกเราเป็น hyper ตลอด เป็นความรู้สึกที่ ที่มันจะต้องสอดคล้องกับ ฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ตลอด กลไกกลวัฒน์ อะไรต่างๆ อันนี้เป็น เป็นนาฬิกานะ เป็นคำถาม ก็ทำให้ท่านผู้ชมงงนิดนึง ก็ตรงนี้นะฮะ อย่าเรียกผม อาจารย์เอกวาลนะฮะ ผมไม่ได้ปลุกเสกเลขยันต์ นะครับ เรียกผมอธิบายเอกวาล โอเคนะครับ